ณดินแดนที่เคยเป็นสมรภูมิการรบในหน้าประวัติศาสตร์ของชาติไทยตั้งแต่เมื่อครั้งสงครามเก้าทัพเรื่อยมาจนถึงสงครามมหาเอเชียบูรพาได้หล่อหลอมให้จิตวิญญาณของอาจารย์นวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์เป็นทั้งนักสู้และนักกวีตั้งแต่ในวัยเด็กโดยมีคุณพ่อเป็นผู้ติดอาวุธทางความคิดให้แก่ท่าน
พ่อผมก็สอนให้ผมท่องกาบกลอนตั้งแต่เด็กทั้งที่อ่านไม่ออกนะครับพอท่องได้หมดแล้วพ่อก็เลยแต่งกอไก่ถึงหอนกฮูกเป็นคำกลอนง่ายๆเช่นว่ากอเอ๋ยเจ้ากอไก่จงขันเรื่อยไปข้าจะฟังหรือต่อเต่าหลังมันเป็นกระดูกถ้าจะเรียกให้ถูกต้องเรียกว่ากระดองจนกระทั่งหอนกฮูกจับต้นมะยมลูกตาโตกลมเด็กเห็นก็กลัวพอผมท่องได้หมดพ่อก็จับมือผมเขียนเรียกว่าผมอ่านออกเขียนได้ก่อนเข้าโรงเรียนพอเข้าโรงเรียนได้ท่องบทอาขยานทำให้ผมได้สัมผัสกับมิติของภาษาผมก็เลยชอบกาบกลอนมาตั้งแต่เด็ก
ความเป็นนักสู้ที่ไหลเวียนอยู่ในตัวท่านได้เริ่มปรากฏให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมตั้งแต่ก้าวแรกที่ท่านได้เข้ามาเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งในขณะนั้นกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองครั้งสำคัญภายใต้แรงผลักดันของปัญญาชนในยุคนั้นที่มีอุดมการณ์อันแรงกล้า
ผมตั้งใจจะเข้าคณะอักษรศาสตร์จุฬาเข้าไม่ได้แต่นี่ธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นปีสุดท้ายที่คณะนิติศาสตร์ไม่ต้องสอบผมก็เลยเอามาเรียนสักปีหนึ่งแต่พอเรียนธรรมศาสตร์แล้วมันติดใจ เรียนธรรมศาสตร์ผมใช้ความชอบของผมมาทำกิจกรรมมากมายเช่นมาตั้งชุมนุมดนตรีไทยตั้งชุมนุมวรรณศิลป์แล้วก็มีกิจกรรมสองอย่างนี้ตลอดเวลา หลังจากผมจบธรรมศาสตร์ชุมนุมวรรณศิลป์และดนตรีไทยที่ผมร่วมก่อตั้งนะมีกิจกรรมเยอะรุ่นน้องๆที่อยู่ในวงดนตรีไทยนะก็ชวนผมไปเล่นดนตรีอีก พอเหตุการณ์14 ตุลาเกิดขึ้นเนี่ยวงดนตรีใหม่ของเราเนี่ยก็ไปร่วมมหกรรม 14 ตุลามากขึ้นมากขึ้น
เหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมปี 2516 ได้สร้างความสะเทือนใจให้แก่อาจารย์นวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์จนถูกนำมาถักร้อยขึ้นเป็นบทกวีอันยิ่งใหญ่ในชีวิตของท่านที่มีชื่อว่าเพียงความเคลื่อนไหวจนสามารถคว้ารางวัลซีไรต์มาครอบครองได้เป็นคนที่สองของประเทศไทยในปีพุทธศักราช 2523
ผมขึ้นบทแรกว่าชั่วเหยี่ยวกระหยับปีกกลางเปลวแดด ร้อนที่แผดก็ผ่อนเพลาพระเวหาพอใบไม้ไหวพลิกริกริกมาก็รู้ว่าวันนี้มีลมวก เพียงกระเพื่อมเลื่อมรับวับวับไหวก็รู้ว่าน้ำใสใช่กระจกเพียงแววตาคู่นั้นวันสะทก ก็รู้ว่าในหัวอกมีหัวใจ
ในการเขียนบทกวีของอาจารย์นวรัตน์ท่านจะเลือกแต่เฉพาะเรื่องราวหรือเนื้อหาที่สามารถจะให้ทั้งความรู้สึกจินตนาการและความคิดแก่ผู้อ่านได้อย่างครบถ้วน
เรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นต้องมาเขียนเป็นบทกวีบทกวีต้องเป็นเรื่องที่ประมวลความรู้สึกความนึกความคิดอยู่ในบทกวีนั้นองค์รวมของมันคือปัญญาฉะนั้นการทำงานเรื่องบทกวีเป็นทำงานทางปัญญา
ความสามารถอีกด้านหนึ่งของอาจารย์นวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์เกี่ยวกับงานบทกวีก็คือ นอกจากท่านจะเขียนบทกวีได้อย่างไพเราะแล้ว ท่านยังสามารถอ่านบทกวีด้วยตัวของท่านเองได้อีกด้วย ซึ่งก็ใช่ว่านักกวีทุกคนจะทำได้เช่นนี้
มันไม่จำเป็นว่าคนเขียนจะต้องเป็นคนอ่านด้วยการเป็นนักอ่านเป็นอีกมิตินึงนะมันเป็นกึ่งการแสดงนะแต่ถ้าหากว่าผู้เขียนเนี่ยเป็นนักอ่านด้วยคุณก็จะสามารถทำให้บทกวีนั้นมีชีวิตชีวาได้
อัตลักษณ์ที่เด่นชัดในงานเขียนบทกวีของอาจารย์นวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ที่แตกต่างจากนักกวีท่านอื่นๆก็คือถ้อยคำทุกคำที่ท่านเลือกสรรมาใช้ในแต่ละประโยคนั้นจะมีเสียงสูงต่ำที่ไม่เท่ากันฟังดูคล้ายกับตัวโน้ตของนักดนตรีเลยทีเดียว
พยัญชนะไทยเนี่ยมันมีความโดดเด่นของมันคือเรื่องเสียง5เสียงคือสามัญเอกโทตรีจัตวาเนี่ยไล่เป็นเสียงดนตรีได้เลยถ้าเรามีรสนิยมทางดนตรีนะเราจะจัดเสียงในวรรคกลอนของเราเนี่ยได้ดีขึ้นฉะนั้นการลำดับเสียงให้ไพเราะเนี่ยตรงนี้สำคัญซึ่งบางทีคนอาจจะไม่คำนึงถึงตรงนี้ ประโยคหรือถ้อยคำบางทีจะไปตัดไปเติมไม่ได้ต้องใช้อย่างนั้นไปเลยมันจะผิดสัมผัสก็ใช้หาคำมาร้อยให้มันเชื่อมให้ได้โดยใช้คำนั้นอย่าไปฉีกอย่าไปแยกมันอย่าไปคำนึงถึงเรื่องมันไม่สัมผัสนอกสัมผัสในจะถือว่าเป็นจังหวะจะโคนของถ้อยคำก็ได้ตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นอัตลักษณ์ขึ้นมา